เรียนท่าน รองนายกเทศมนตรี ท่านประธานสภาเทศบาล ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะวิทยากรและผู้ประกอบกิจการ ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ และนางบรรจุขวดทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เข้ามาเป็นประธานในพิธีโครงการ ตู้ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญสะอาดปลอดภัยห่างไกลให้แก่ห่างไกลโรคให้แก่ผู้ประกอบการน้ำดื่มหยอดเหรียญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานทำให้ทราบว่าการอบรมโครงการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญสะอาดปลอดภัยห่างไกลโรค ให้แก่ผู้ประกอบการ ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญในวันนี้เป็นโครงการที่สำคัญอย่างยิ่ง ด้านสาธารณสุข ในระดับท้องถิ่นซึ่งผมเองในฐานะผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองบัว ให้ความสำคัญในการพัฒนา งานในทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ให้ความสำคัญในการพัฒนางาน เนื่องจาก ตู้ดื่ม น้ำหยอดเหรียญในปัจจุบันเป็นสิ่งจำเป็น ดังนั้นการบริโภคน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนให้ความสำคัญสถานที่ประกอบการจำหน่ายน้ำดื่มต้องมีการพัฒนาให้ได้มาตรฐานสะอาดถูกสุขลักษณะอย่างต่อเนื่อง เพื่อประชาชน ผู้บริโภคได้รับการบริโภคน้ำดื่มสะอาดปลอดภัย ส่งผลต่อการมีสุขภาพที่ดีของประชาชน กระผมเห็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นโดยจัดทำให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการแก่ผู้ประกอบการตู้ดื่มตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญและผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน เพื่อจะได้นำความรู้ไปปรับใช้ในการในการดำเนินงานเสริมสร้างวิสัยทัศน์และการบริหารจัดการให้ชุมชนกระผมขอขอบคุณบุคลากรจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองบัว โรงพยาบาลหนองบัวที่มาให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับอบรมในวันนี้กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ ที่เข้ารับการอบรมจะได้นำความรู้ไปปรับปรุงพัฒนา ให้กับสถานประกอบการน้ำดื่มให้ได้มาตรฐานสะอาด ตามสุขลักษณะทำให้ประชาชนได้ดื่มน้ำสะอาดและคุ้มครองด้านความปลอดภัย และการเข้าถึงบริการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้ประกอบการ ตู้น้ำดื่มตามโครงการตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญสะอาดปลอดภัยห่างไกลโรคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้
ไกลโรค ดิฉันขอกล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดการอบรมโดยสังเขปดังนี้ เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศผลิตน้ำกลั่นน้ำบริโภคเป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ตามมาตรา สามสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีมติให้การประกอบกิจการตู้น้ำหยอดเหรียญเป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพตามประกาศดังกล่าว ซึ่งต้องควบคุมคุณภาพให้ได้ตามมาตรฐานคุณภาพน้ำบริโภคที่กำหนด และนอกจากนี้น้ำยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ที่จะต้องนำน้ำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะน้ำดื่มต้องเป็นน้ำสะอาดมีคุณภาพ มิฉะนั้นจะก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย นอกจากการนี้น้ำดื่มที่มีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ยังเป็นสาเหตุทำให้เกิด โรคระบบทางเดินอาหาร ปัสสาวะ ปัสสาวะเป็นพิษ นิ่วในไต ระบบประสาทมะเร็ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยตรงทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำให้ประกอบอาชีพไม่ได้ และกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ซึ่งโรคเหล่านี้เราสามารถป้องกันได้ โดยการปฏิบัติให้ถูกสุขลักษณะอนามัย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความไม่สะอาดของน้ำดื่ม และเพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลได้ดื่มน้ำดื่มที่ดีสะอาดปลอดสารพิษ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยงานสุขาภิบาลอนามัยและสิ่งแวดล้อม